สวัสดีครับผม ผมพี่เสือแดนใต้นะครับ วันนี้มาตามคำเรียกร้องเหมือนเดิมนะครับผมนะ คนขอกันเข้ามาเยอะเหลือเกิน สำหรับประวัติการชนของวัวคู่เอกนะครับผมนะ คู่นี้ชนกันที่สนามนาบิลานะครับนะ วันที่ 4 นะครับผมนะ ยักษ์ชนยักษ์ คู่นี้ห้ามพลาดเด็ดขาด หรอยแน่นอนครับผม เป็นการชนระหว่างดุกด้างเหนือพยัคฆ์หรือว่าไอ้ควายนาโยงนะครับผมนะ ชนกับแดงสิงห์สยามหรือว่าไอ้แซมซั่นนะครับ คู่นี้หรอยแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวไปฟังประวัติการชนของทั้งสองตัวกันครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เสืออีกนะครับ เราไปกันที่ไอ้ควายนาโยงกันก่อนนะครับนะ ควายนาโยงตัวนี้นะครับนะ ครั้งที่ 1 ชนะบอนซ้อมสนามทุ่งยางแดงนะครับ ครั้งที่ 2 ชนะไอ้ตาหวานนะครับ ที่สนามนาบิลา ครั้งที่ 3 นะครับผมนะ ชนะขาวสองเมืองนะครับ ที่สนามนาบิลา ครั้งที่ 4 นะครับ ชนะขาวนักสู้มหากาฬหรือว่าไอ้เวตาลนะครับ ที่สนามท่ารัง ครั้งที่ 5 นะครับผมนะ ชนะแดงงามเอราวัณหรือว่าไอ้สองสีนะครับ ที่สนามทุ่งโพธิ์นะครับ วันนั้นควายนาโยงนะครับนะ โชว์ฟอร์มมาอย่างสุดสวยทีเดียวครับผม ไฟต์นี้หรอยสุดๆ ครับผม ครั้งที่ 6 นะครับ เป็นการแพ้ครั้งแรกของควายนาโยงนะครับ แพ้ไอ้มองนะครับผมนะ ที่สนามทุ่งโพธิ์นะครับ วันนั้นเป็นต่อเยอะนะครับนะ หิ้วไปหลายทีแต่ก็หมดเนื้อนะครับ ต้านไม่อยู่สู้ไม่ได้ก็เลยแพ้ไอ้มองไปนะครับผมนะ ครั้งที่ 7 นะครับนะ แพ้โหนดพิชัยยุทธหรือว่าไอ้งูเหลือมนะครับ ที่สนามควนธานีครับผม แล้วก็ครั้งที่ 8 นะครับนะ กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งนะครับ ชนะแดงขุนกระทิงนะครับผมนะ ที่สนามควนธานี สำหรับควายนาโยงตัวนี้นะครับผมนะ จากสถิติที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยแพ้วัวตัวสีแดงสีขาวทีนะครับผมนะ แพ้ตัวสีโหนดทั้งสองครั้งนะครับผมนะ มาแลว่าไฟต์นี้ผ่านได้ไม่ได้ครับผม ไปที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับผมนะ แดงสิงห์สยามหรือว่าไอ้แซมซั่นนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับผมนะ ชนะที่สนามน้ำกระจายนะครับ วันนั้นนะครับนะ ถูกทิ่มหน้าเนียนเจ๊กๆ นะครับ เป็นรอง 12 แล้วกันนะครับนะ มาตั้งหลักได้ ท้ายๆ หิ้วชูแล้วก็ชนะมาได้ ถือว่าเปิดหัวสวยๆ เลยครับผม ครั้งที่ 2 นะครับ ชนะลูกเพชรนะครับ ที่สนามท่ารังนะครับ ครั้งที่ 3 ชนะลังสาดมหาชนนะครับผมนะ ที่สนามนานาชาติ ชนกัน 10 โลครับผม วันนั้นผลัดกันหิ้วหรอยสุดๆ ครับผม ครั้งที่ 4 นะครับผมนะ ชนะขาวอีหนงนะครับ ที่สนามท่ารังนะครับ แลกกันสนุกสุดเบอร์ทั้งคู่ครับผมวันนั้น ครั้งที่ 5 นะครับผมนะ ชนะโหนดน้ำปานะครับ ที่สนามท่ารัง ครั้งที่ 6 นะครับ ล่าสุดนะครับผมนะ ชนะไอ้มองนะครับ ที่สนามทรายขาวนะครับนะ ชนไม่นานครับผม วันนั้นแซมซั่นหิ้วติดนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับประวัติการชนของวัวคู่นี้นะครับนะ ใครอยากรู้ประวัติคู่ไหนเลย ตัวไหนเลย ว่ามาได้เลยครับผม ยินดีทำให้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม พี่เสือแดนใต้ สวัสดีครับ